สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะในแนวทางฮานอย3นอยนะคะ สูตรวัดใจ3นอยนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะคำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ สำหรับวันที่ 15 นะคะ พี่น้องจ๋า วันที่ 15 เข้าหรือหลุดนะคะ ก็มาชมพร้อมๆกันเลยนะคะ สำหรับวันที่ 15 นะคะ แอดให้เด่นนะคะ 0 กับ 5 นะคะ เด่นไปที่ 5 นะ เด่นไปที่ 0 นะคะ เด่นไปที่ 0 ไม่มานะคะสำหรับสูตร 0 นะคะ พี่น้องจ๋า รอบพิเศษนะคะ 98 นะคะ มาตัววิ่งนะคะ พี่น้องจ๋า เลือกคู่ผิดอีกแล้วนะคะ ขอโทษขออภัยพี่น้องด้วยนะคะ มาตัววิ่งนะคะ 98 นะคะ พี่น้อง ส่วนรอบพิเศษบนนะคะ 65 นะคะ พี่น้องจ๋า มาตัวกลับนะคะ มาในชุดเด่น 5 ตัวโรงนะคะ มาเด่นโรงนะคะ ก็เข้าตัวกลับนะคะ รอบ VIP 99 นะคะ มาอีกนะคะ ตัววิ่งนะคะ พี่น้อง ส่วนรอบปกติบนนะคะ ปกติบน 4 ตัววิ่งมานะคะ 83 ไม่เข้านะคะ พี่น้องจ๋า 83 ไม่เข้านะคะ ส่วนรอบ VIP ล่างนะคะ 43 นะคะ ตัววิ่งมาอีกนะคะ แอดเจาะไม่เข้านะคะ ส่วนรอบ VIP บนนะคะ 235 นะคะ 35 ตัวกลับนะคะ มาในชุดเด่นโรงนะคะ พี่น้องจ๋า สรุปนะคะ เข้ารอบพิเศษบน 65 ตัวกลับนะคะ แล้วก็รอบ VIP บน 35 ตัวกลับเช่นกันนะคะสำหรับชุดเด่น 0 นะคะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ไม่มาเนาะ ก็มาเด่น4ตัววิ่งนะคะ มาวิ่ง 4 กับวิ่ง 9 นะคะ ถ้าจับคู่ผิดนี่มาเด้งๆเลยนะคะ พี่น้อง ก็ไปลุ้นกันต่อนะคะสำหรับวันที่ 16 นะคะ ในแนวทางฮานอย3นอยนะคะ สูตรวัดใจ3นอยนะคะ พี่น้องจ๋า สูตรวัดใจจ่อให้2ตัวบนล่างนะคะสำหรับชุดเด่นวันนี้นะคะแอดจะให้เด่นตัวไหนนะคะ มาชมพร้อมๆกันเลยนะคะ ก็ขอย้ำนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ เป็นสถิติตัวเลขนะคะ ตามกำลังรายวันนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ ให้เด่น4นะคะ วิ่ง2วิ่งรูดได้ที่2นะคะ9แล้วก็6นะคะตัววิ่งนะคะ วิ่งก็ได้รูดก็ได้นะคะสำหรับตัวเด่นนะคะเดี๋ยวแอดจับคู่ให้นะคะพี่น้อง ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ เด่น4ก็จะมี41นะคะ42 24นะคะ43 34นะคะ44ไม่ต้องกลับนะคะพี่น้อง46 64นะคะ49 94นะคะ ส่วนชุดรองนะคะชุดรองนะคะแอดให้เด่นตัวไหนนะคะแอดให้เด่น1นะคะพี่น้อง วิ่งรูดได้นะคะพี่น้อง สำหรับ พี่น้องที่ชื่นชอบนะคะก็เตรียมจดไว้แคปไว้นะคะ ป้องกันการลืมเนาะ สำหรับเด่น1นะคะแอดจะเจาะให้ มี1001นะคะ11ไม่ต้องกลับนะคะพี่น้อง1221นะคะ1331 14มีแล้วเนาะ1441มีแล้วนะคะ1551นะคะ1661นะคะ6นี่ตีลังกาได้เป็น9ก็ได้นะคะพี่น้องจ๋าถ้าพี่น้องชื่นชอบก็ เลือกดูได้เลยนะคะว่าชอบตัวไหนเนาะสำหรับตัวที่แอดชอบนะคะเห็นต่างไม่ว่ากันนะคะ ตัวไม่ชอบไม่ได้หมายความว่าจะไม่มานะคะไม่ได้การันตีว่าจะมา 100% นะคะ เพียงแต่ ความชอบส่วนบุคคลนะคะพี่น้อง แอดชอบ1441นะคะ4221นะคะ4994นะคะตัวที่แอดชอบในชุดเด่น4นะคะ ส่วนชุดเด่นรองนะคะ แอดชอบนะคะ1221นะคะ1551นะคะ1661นะคะในชุดรองเด่นนะคะพี่น้องจ๋า ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะพี่น้องอย่าลืมไปกลับนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แอดด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะขอให้เพื่อนๆพี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ สุขภาพอนามัยแข็งแรงแข็งแรงนะคะเฮงๆรวยๆปังๆทุกๆท่านเลยนะคะโชคดีมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ